สวัสดีจ้า แก้วใจ พาแซบจ้า สาวอีสานบ้านนอกคอกนา อำเภอกุมภวาปี เด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มากินโชว์จ้า มื้อแรก สิอยากอายๆ กล้องแน่เนาะจ้ะเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เมนูที่แนะนำเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นตำหมูยอลุยสวนจ้า มีหลายจ้ะ มีแคบหมู มีแหนมหมู เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ผักกับผักเครื่องเคียงก็มีหลายอย่างจ้ะ มีถั่วพู มีมะระ มีสลัดจ้ะ แล้วก็มีผักกาดกวางตุ้ง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยจ้ะ บ่ต้องเว้าหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มากินกันเลยจ้ะ เว้าหลายหลายกะเว้าผิดเว้าถูกจ้ะพี่น้อง อยากอายเว้าหลายก็ได้เนาะ เอา มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เว้าหลายกะน้ำลายแตก อุ้ย เว้าไปเว้ามากะน้ำลายแตก น้ำลายแตนจ้ะ ซั่วสิได้กินจืดเบิดละผู้ใดบุพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งคำแรกก่อนนะจ๊ะเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง บรรดาตำๆ นี่ ตำอยู่ไสก็แซ่บจ้ะ กินอยู่ไสก็แซ่บ อันนี้กินอยู่กลางตลาดเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย อยู่กลางตลาดนัดเลยจ้ะ ชีวิตบ้านๆ นะจ๊ะเนาะ กินไปแซ่บไป กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวจ้ะ มาเลยจ้ะเด้อ มากินนำกัน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ผักเครื่องเคียงเขาก็หลายหลาย คลิปแรกมันก็สีทุลักทุเลเนาะ แน่เนาะ แน่เนาะพี่น้องเนาะ แคบหมูกรอบดีดีพี่น้อง ครับ
เวลา
แซ่บจ้ะ
แ
ซ่บๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ผักก็หลายจ้ะ ลืมขนมเส้นนะพี่น้อง ขนมเส้นก็มีจ้ะ ตำหลายแท้น้อ มื้อนี้เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดเนาะ คันกินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด กินบ่กี่คำออกฮ้อนคอวาบๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ขนมเส้นติ้วงามๆ จ้ะ มือหยุมโลดเนาะพี่น้องเนาะ กินบ้านๆ เฮา ใส่ช้อนมันบ่แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย จ้ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บจ้ะ ถ้ากินกันนะ กินบ้านๆ เฮานี่ล่ะ มะระก็มีจ้ะ มะระก็บ่ต้องหุงต้องหั่นมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินมันเป็นหน่วยจั่งซี้มันจั่งแซ่บ แซ่บคักพี่น้อง ขม
เฮ้ย ไอ้ตัวเล็กมีไอ้หมวกไหมพรมไหม
หมวกไหมพรมไม่มีจ้า
เป็นแบบ
ไม่มีเลยจ้า
ทำไมไม่ซื้อมา
ขายเฉพาะเสื้อผ้าครับผม
แมวนี่เนี่ย
แซ่บคักพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ มา มากินนำกันพี่น้อง แมงวันกะหลาย เสียงกะสีสวดๆ แน่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่กลางตลาดนัดจ้ะ ต้องกินทั้งเว้านำลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ
หอมซอกนะครับ 290
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ทำมันจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขมดีขนาดพี่น้อง กินมะระ กินจังซี่มันจังได้ฟีลเนาะพี่น้องเนาะ คันไปปาดไปหั่นมันก็บ่แซ่บ ไปว่ากันเนาะพี่น้องเด้อ จังซี่ล่ะ มันจังแซ่บ เฮ็ดคลิปใหม่คลิปแรกก็จักสิเว้าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อยากอายอยู่จ้ะ ก็คือเว้าอีหยัง กินผู้เดียวเว้าผู้เดียวว่าติเพิ่นว่า ก็ซ่างมันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขเฮา กรอบดีดีพี่น้อง แซ่บแฮง คันกินเบิดนี่ นี่เก่งคักเด้เนาะพี่น้องเนาะ ถาดใหญ่ปานนี้ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งกินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเด้อ มันหลาย ตำกินผู้เดียวก็ตำหลาย คันตำหน่อยมันก็สิบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ ตำหลายๆ ให้มันทรงสีเป็นตาแซ่บ มันก็แซ่บอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ หั่นหลายๆ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย พุ่นจุกกูอยู่ เป็นตากินเป็นตาแซ่บจ้ะ กินก็หลายอย่าง เจ้าสิกินอีหยังแหน่พุ้นน่ะ ไงออกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ขั่วแมงนะพี่น้อง ไปซื้อมาหั่นเนี่ย จ้ะ ขั่วกิลีด กิลอ กิลีดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อีหยังตัวดำๆ เนี่ย ไปซื้อมาหั่น เจ้าไปซื้อมาหั่นจ้ะ แซ่บอยู่ มันก็ตำบักหุ่งแก้เผ็ด กินมันแบบบ้านๆ ไงเนาะพี่น้องเนาะ จกมันในถุงแล้วจ้ะ มันจั่งแซ่บ ไปใส่ถ้วยใส่ชามหลายอย่าง มันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้ฟีล <laughs> เว้าเองหัวเอง โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแฮงจ้ะ จนลงออกหู ไปออกหลายจนลมออกหูพี่น้องเอ้ย ลูกค้าเพิ่นย่างกายไปกายมาเพิ่นก็เหลียวแนมจ้ะ เอาอีอันนี้มันเป็นบ้าบ่ มันเว้าผู้เดียวเพิ่นว่า สายตาเพิ่น <laughs> ก็ซ่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้เดียวเว้าผู้เดียว บอกกับโทรศัพท์เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ บอกกับพี่น้องทางบ้าน เบิ่งเลยเด้อจ้ะ เบิ่งแก้วแหน่ ให้กำลังใจแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้ตั๋ว แซ่บแซ่บจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งแสบท้องจ้ะ
อร่อยไหมล่ะคะ
<laughs> กินด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง เมื่อน่าแซ่บ มันสิแซ่บปานนี้ อ้วนก็ซ่างมันเนาะพี่น้องเนาะ กินไปก่อนค่อยลดทีหลังจ้ะ แซ่บ มันก็น่าแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ได้หยังกินแลงคะน้อจ้ะ นี่ค่ำแล้ว หาแนวกินแลงกันไปบ้านเฮา ค่ำแล้วเด้มื้อ มื้อแลงแหกหมานเฮ็ดยามค่ำมื้อแต่แล้วแลงเลยเนาะ